ก้อยตูน พาน้องทะเลกลับบ้าน ฝึกวิชาเลี้ยงลูก เหนื่อยแค่ไหนก็มีความสุข รับบทเป็นคุณแม่เต็มตัว สำหรับนักแสดงสาว ก้อยรัชวิน ภรรยาคนสวยของนักร้องคนดัง ตูนบอดี้สแลม ที่เพิ่งคลอดน้องทะเล เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม หกสี่ ที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ ก้อยและตูน ก็ได้โพสต์รูปภาพสุดอบอุ่น ประกาศข่าวดี น้องทะเลกลับบ้านได้แล้ว ผ่านแคปชั่นว่า กลับบ้านเรากันนะครับ ทะเลอยู่โรงพยาบาลมา หก คืน ต่อไปชีวิตจริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นกำลังใจให้พ่อกับแม่ด้วยนะครับ ปลอ พ่อกับแม่ใส่เสื้อคู่ลายต้นมะพร้าว พาทะเลกลับบ้านด้วยครับ ขอบคุณนะคณะด้วยครับ และต่อด้วยการโพสต์รูปภาพและข้อความเพิ่มเติมว่า ทะเลอายุครบ เจ็ด วันแล้ว เจ็ด วันที่ผ่านมาที่แม่ได้รู้จักหนู เหมือนเข้าโรงเรียนฝึกวิชาใหม่เลยครับ มีอะไรมากมายเกี่ยวกับหนูที่แม่กับพ่อต้องเรียนรู้กันอีกเยอะแยะเลยเคยมีคนบอกว่าช่วง สาม เดือนแรกจะเหนื่อยมาก เราก็คิดในใจว่ามันจะเท่าไหร่กันเชียว ตอนนี้แม่เข้าใจแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่า อยากให้ลูกรู้ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่แม่เต็มใจมากๆ และมีความสุขที่ได้ทำเพื่อทะเลนะครับ รัก แฮชแท็ก ก้อย ตูน ทะเล ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ